KKB Hobby Diary ภูมิใจเสนอ คุ้ยมาคุย EP สี่ High Grade MSN สิบ Zock ย้อนกลับไปช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเป็นช่วงแรก ๆ ที่เริ่มหลุดออกจากลาย Real Grade มาจับ High Grade เพราะมีหุ่นบางตัวที่อยากได้มากๆ ดีไซน์โดนใจ แล้วก็รู้เลยว่าไม่มีวันที่ลุงจะออกเป็น Real Grade แน่นอน ดังนั้นถ้าเราจะเอามาใส่ตู้รวมกัน เราก็น่าจะจำเป็นต้องเพิ่มรายละเอียดให้ High Grade มันดูไม่หลุดออกจาก Real Grade มากนัก แนวคิดนั้นสร้างความยากลำบากให้ตัวผมเองมาจนถึงทุกวันนี้ เล็งอยู่นานสองนานก่อนที่จะสอย High Grade ตัวแรกไซโคกันดั้มด้วยความที่เชื่อว่าพื้นที่ที่กว้างเนี่ยน่าจะเดินลายได้ไหวแล้วก็ง่าย ซึ่งก็ผ่านมาได้ด้วยดีพร้อมกับค่าประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วตัวถัดมาก็คือตัวนี้ครับ ที่ตัดสินใจซื้อที่หลังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรูปทรงโค้ง คิดว่าน่าจะจัดการยากกว่าหลายเท่าเลย ซึ่งก็เป็นไปตามคาด เพราะเดินลายยากกว่าโคตรๆก่อนจะเข้ารีวิวตัวกันพลาผมขออธิบายถึงอุปกรณ์เดินลายรุ่นบุกเบิกของผมก่อน ทั้งหมดแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ส่วนที่ หนึ่ง การร่างลวดลาย ผมใช้ดินสอและยางลบในการสเก็ตลวดลายลงไปบนตัวกันพลาตรงๆเลย และไม้บรรทัด ผมใช้อยู่ สอง อย่าง แบบแรกเป็นไม้บรรทัดปกติ แต่จะเป็นอันเล็กๆ เพื่อให้มือผมเนี่ยพอจะจับทาบได้ และไม้บรรทัดแบบที่ สอง เป็นไม้บรรทัดโลหะ ที่งอได้เล็กน้อยเพื่อทาบไปบนพื้นที่โค้งๆ ส่วนที่ สอง สิ่งที่ผมใช้สร้างร่องน่าจะมีอยู่ สอง อย่างครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะมันก็นานแล้วเหมือนกัน หนึ่ง เข็มวงเวียน โดยฟอร์มแรกผมเอาเข็มติดเข้ากับด้ามจับที่แถมมาในเซตครับ และฟอร์มที่ สอง คือเอาเข็มไปติดกับวงเวียนเพื่อใช้เดินลายที่ขนานกับขอบเกราะ สอง มีด Art Knife ผมใช้ในการขยายร่องเพิ่มพิเศษต่อจากเข็มวงเวียนในกรณีที่อยากขยายร่องให้กว้างขึ้น บางทีก็ใช้รีดขี้พลาสติกในร่องที่เดินลายออก และใช้บากร่องสั้นๆ ที่อยู่ตามขอบเกราะด้วยการเซาะลงไปเป็นตัว V ส่วนที่ สาม อุปกรณ์นำร่องมี สอง อย่างคือ เทปปั๊มตัวอักษร เป็นอุปกรณ์หนึ่งในตอนนั้นที่มันพอจะโค้งไปตามพื้นผิวได้ แต่เป็นอุปกรณ์ที่โคตรกากเลยครับ เพราะตัวเทปมันเหมือนจะเหมาะกับพื้นที่เรียบหรือโค้งน้อยๆครับ เวลาติดกับชิ้นงานแล้วเดินลายมันชอบเด้งหลุดออกไปเอง และ สอง แผ่นโลหะ guideline ผมเอาไว้แนบลงไปตรงๆที่ชิ้นงานพร้อมกับลงเข็มวงเวียนไปเลย เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์หิน เค เค บี ทรมานมากๆ แต่ก็สนุกสุดๆ เช่นกัน โอเคครับ อุปกรณ์หลักๆ ในเหตุการณ์นั้นน่ะก็จะมีตามที่เล่ามา ส่วนที่เหลือก็ตามดูในรีวิวได้เลยครับผมอ้อก่อนจะไปเริ่ม ผมขอให้ข้อมูลอีกเล็กน้อยครับ กันพลาตัวนี้มีหน้าหลังเหมือนกัน ซึ่งมันกดดันความพยายามของผมมากเกินไปครับ ผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าการออกแบบเนี้ยหน้าหลังไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ เพื่อตัดปัญหาความกดดันทิ้งไป โอเคนะครับ ไปเริ่มกันเลย เริ่มที่เท้า ตรงฝ่าเท้าเนี่ยมันมีรายละเอียด แล้วก็มีร่องอะไรที่ช่วยให้บังพ่นได้ง่าย ผมก็เลยบังพ่น Light Gunmetal ลงไป ที่เท้ามีการบังพ่นทั้งหมด สาม สี เอ็ม เอส Green Royal Light Grey และ Light Gunmetal ผมเดินลายหน้าหลังไม่เหมือนกัน ฝั่งหนึ่งเหมือนเกราะครอบปลายเท้า อีกฝั่งเป็นเกราะปลายเท้าเล็กๆ แล้วก็ติด decal น้ำ ขาล่างผมเดินลายเหมือนกัน ติดติ่งพลาสติกที่ประยุกต์มาจากแผงที่เหลือใช้ เพราะจะได้ไม่ต้องทำสีเพิ่ม บังพ่น Royal Light Grey ขาด้านในเดินลายบังพ่น Dark Green และตัดแยกชิ้นส่วนจริงๆ ไม่ใช้ Stand-in เพราะผมรู้สึกว่า Real Grade เนี่ยมันจะมีการแยกชิ้นส่วนและยกระดับแตกต่างกันเล็กน้อยเพื่อให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ผมเลยทำกับชิ้นส่วนนี้บ้างด้วยการยกเกราะเนี่ยลอยขึ้นนิดนึง แล้วใช้แผ่น par plate ติดกาวประคองเอาไว้ ด้วยความที่เกราะเพเยอขึ้นนิดนึงแล้วรู้สึกโหวๆผมก็เลยติด thruster ลงไปพร้อมพ่นสี Light Gunmetal แล้วจุดเล็กๆตรงนี้ครับผมก็บากเกราะออกเล็กน้อย ที่ต้นขาผมเดินลายเหมือนกัน แต่บังพ่น เอ็ม เอส Green ที่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ติด decal น้ำ มาที่ส่วนสะโพกชิ้นนี้จะรวมติดกับเอวมาเลย ผมเดินลายขากางเกงด้านข้างเหมือนกัน บากร่อง แล้วบังพ่น เอ็ม เอส Green ติด decal แต่ส่วนหน้าและหลังเนี่ยเดินลายคนละแบบ ฝั่งหนึ่งผมเดินลายเป็นหัวเข็มขัด บังพ่น Royal Light Grey ติด decal ส่วนอีกฝั่งเดินลายแยกเป็นชิ้นใหญ่ เติมติ่ง par plate แล้วก็พ่นสี เอ็ม เอส Green ติด decal ส่วนเอวเดินลายเหมือนกันเพื่อความสะดวก เพราะส่วนนี้หลบอยู่ใต้เกราะหน้าอกอีกที แล้วก็บังพ่นด้วย Light Gunmetal ที่ผมทำแบบนี้เพราะอยากให้เวลาประกอบรวมกันหมดแล้วอ่ะมีการเห็นสีโลหะวับวับแวมแวมเหมือน real grade ครับ ถัดมาผมอยากจะขอพูดถึงไส้ในก่อน ตัวนี้แม้เป็น high grade แต่ด้วยความใหญ่มั้งครับ ลุงเลยใส่โครงในมาให้ด้วย ผมนั้นโคตรอยากให้ออก master grade เลยอะน่าจะสวยงดงามจับใจเลย เฮ้ย กลับมาเลิกฝัน โอเคครับ ที่ลำตัวส่วนโครงในเนี่ยผมติด part ตกแต่งเข้าไปนิดหน่อย พ่นชิ้นในสุดด้วย NATO Black ชิ้นส่วนกลไกพ่นด้วย Light Gunmetal ที่ลูกตาผมเอาสติกเกอร์สีทองมารองด้านหลังชิ้นเหลืองใสเอาไว้ เพื่อให้ตาไม่จม ผมก็ถมสีดำรอบๆชิ้นด้านในเพื่อป้องกันการสะท้อนส่วนเกินครับ แต่ก่อนจะกลับไปที่ส่วนลำตัวและหัว ผมขอพูดถึงแขนก่อน ตรงเกาะไหล่มีการเดินลาย บากล่อง ติดติ่งจากแผงเหลือใช้ บังพ่น เอ็ม เอส Green และ Royal Light Grey ตามด้วยทาสีเทาที่ร่องเพื่อเพิ่มมิติ ถัดมาที่หัวไหล่และข้อพับพ่น Light Gunmetal ผมทาสีเทาที่เบ้าข้อพับเพื่อหลอกตาเพิ่ม part ตรงรอยประกบกลางผมใช้ Art Knife บากสัน เพื่อให้ร่องเวลาประกบมันกว้างขึ้นแบบชัดๆไปเลย มีการเดินลายเพิ่มและบังพ่น Dark Green ติด decal ส่วนของกรงเล็บเนี่ยผมตั้งใจจะลบรอยประกบ แต่ก็อยากจะได้ข้อพับสีเงิน ผมเลยบังพ่น Light Gunmetal ก่อน แล้วก็ประกอบกรงเล็บติดกาวขัดรอยผ่ากลาง แล้วก็บัง Light Gunmetal เอาไว้ก่อนพ่น clear ด้านปิด ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันดีกว่าที่คิดไว้ครับ กลับมาที่ลำตัว อย่างที่ผมบอกไปผมเดินลายไม่เหมือนกันเพราะว่ามันกดดันครับ แล้วก็ค้นพบว่าผมดูสองฝั่งพร้อมกันไม่ได้อะผมก็เลยเดินลายไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ลูกเล่นคู่ตรงข้ามในการออกแบบเส้นเดินลาย ที่ฝั่งนี้เส้นจะชี้ลงเข้ากลาง อีกฝั่งเส้นขึ้นเข้ากลาง ฝั่งหนึ่งหน้าท้องเต็มแผ่น อีกฝั่งหนึ่งหน้าท้องครึ่งแผ่น ฝั่งหนึ่ง accent สีเงินด้วยเทปปะหม้อ อีกฝั่ง accent ด้วย part ตกแต่งและบังพ่นสีเงิน ตรงขอบเสื้อเกราะมี missile ติดตั้งอยู่ สี่ คู่แล้วทำให้พื้นที่ในการเดินลายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ยาก ผมก็เลยทำให้มันเหมือนกันทั้งหมดทุกฝั่ง และตรงร่องเล็กๆ ตรงนี้ผมตีว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ ก็เลยตัดสติกเกอร์สีทองเป็นแผ่นเล็กๆ แล้วก็ติดเข้าไปครับ ถ้ามาตอนนี้นะคงเป็นสีเรืองแสงหรือไม่ก็เป็นสติกเกอร์เลนไปแล้วอะที่เกราะบังหน้าท้อง ฝั่งหนึ่งแหลมที่ปลายเกราะ อีกฝั่งแหลมด้านบน ฝั่งหนึ่งเป็นเกราะนอน อีกฝั่งเป็นเกราะตั้ง ฝั่งหนึ่งติด decal ซ้ายขวา อีกฝั่งวางแบบ center และส่วนนี้ก็เป็นสไตล์ของผมนะครับ คือถ้าเกิดไม่เห็นก็จะไม่ทำสี เข้ามาดูตรงบ่าใกล้ๆครับ ผมมีการติดชิ้นส่วนตกแต่งเพิ่มลงไปพ่นสีทับให้เรียบร้อยเป็นสีเดียวกัน ไอ้ตรงปลายสามเหลี่ยมนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็เปิดช่องเพื่อโชว์กลไก ส่วนหัวผมขอชมลุงก่อนที่มีการพิมพ์ลวดลายลงไปบนแผ่นพลาสติกครอบตา เพื่อให้หุ่นดูสมจริงมากขึ้น ที่เกราะหัวผมเดินลายแตกต่างแค่ส่วนปาก บังพ่น เอ็ม เอส Green ที่ฝั่งหนึ่งเส้นพุ่งลง Accent decal น้ำตรงกลางที่ด้านบน อีกฝั่งเดินลายเส้นพุ่งขึ้น แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นปาก เลย Accent decal สีขาวสองเส้นเพื่อให้งานดูคล้ายๆจมูกและปาก แต้มสีเทาสองเฉดในร่องต่างๆ มาถึง สอง จุดสุดท้ายที่ผมนึกออกว่าจะเล่าอะไรบ้าง ก่อนสุดท้ายก็คือทั้งตัวเนี่ยผมตัดเส้นด้วยสีเขียวเข้มอมเทาครับ ผมจะผสมสีทิ้งไว้ในถ้วยผสม โดยที่ผมจะซื้อแม่สีและสีขาวดำเอาไว้เพื่อประยุกต์เป็นสีต่างๆ ตามใจชอบในการทำกันพลาแต่ละตัว เรื่องการเลือกสีตัดเส้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคนเลยครับ ผมจะชอบใช้ monotone ดังนั้นสีตัดเส้นส่วนมากที่ผมใช้จะเน้นสีเข้ม และจะใช้สีดำในบางกรณี และเรื่องสุดท้ายคือ decal ผมเนี่ยจะเก็บสะสม decal น้ำเอาไว้ มีทั้งที่เป็นเศษเหลือๆจากพวกเรียวเกต และที่ไปซื้อแยกมาโดยเฉพาะ แล้วก็ตัดแบ่งใช้มาเรื่อยๆ ดังนั้นมันค่อนข้างจะตอบยากหน่อยว่า decal น้ำที่ใช้กับตัวนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นไหนบ้าง เพราะผมใช้ decal หลาย ๆ แผ่นมารวมกัน ดูตามความเหมาะสม ความลงตัวของรูปทรงกันพลากับ decal ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรมาพูดคุยกันได้ครับ สรุปภาพรวมผมชอบกันพลาตัวนี้มาก อ้วนๆใหญ่เต็มมือดี มีโครงด้านในให้มาในจุดสำคัญสำคัญ และประเด็นหลักก็คือหน้าตามันไม่เหมือนกันดั้มทำให้ผมรู้สึกไม่เลี่ยน ถ้าทุกคนมีคำถามคำแนะนำหรือตำหนิในจุดไหน คอมเมนต์คุยกันมาได้เลยครับ ยินดีมากๆ ด่าก็ได้ไม่ซีเรียส หวังว่าทุกคนจะชอบคุ้ยมาคุย อี พี นี้นะครับ ฝากไลค์ส่งต่อ และติดตามผมในทุกๆช่องทางด้วยครับ KKB Hobby Diary สวัสดีครับ